สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูเอกอีกเช่นเคย ในวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะขึ้นในหัวข้อพุทธศาสนสุภาษิตก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือสองเล่มนี้ขึ้นมาก่อนนะลูกนะคะ แล้วเปิดหนังสือเล่มสีแดงนี้ไปที่หน้า สี่สิบสาม วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อพุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิตนี้เป็นข้อคิดเตือนสติชาวพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในชั้นนี้นะลูกนะคะ ในชั้นป หนึ่ง เราก็จะได้เรียนรู้แค่สองบทได้แก่ อัตตาหิอัตโนนาโถ กับมาตามิตังสเกคะเล เรามาดูนะลูก พุทธศาสนสุภาษิตข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ นักเรียนมาอ่านตามคุณครูก่อนนะลูกนะคะ คำอ่านอยู่ตรงนี้นะลูกนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะลูกนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ความหมายของคำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถก็คือเราจะต้องช่วยเหลือตนเอง ไม่คอยให้ผู้อื่นมาทำให้นะลูก อย่างเช่น เราจะต้องแต่งตัวเอง แปรงฟันเอง ทำการบ้านเอง อาบน้ำเองนะลูกนะคะ การช่วยเหลือตนเองเนี่ยลูกนะคะ จะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะลูกนะคะ ในตนเอง และเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะลูกนะคะ นี่คือพุทธสุภาษิตที่ว่านะลูก อัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน คุณครูจะมีภาพให้นักเรียนได้ดูนะลูก เรามาดูภาพประกอบกันเลยนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นก็คือนะลูกการช่วยเหลือตนเองนะลูกนะคะ นักเรียนจะต้องช่วยเหลือตนเองนะลูกนะคะ อย่างเช่นนะลูกภาพที่หนึ่ง ล้างหน้าเราก็ต้องทำเองใช่ไหมลูก ภาพที่สองอาบน้ำ ภาพที่สามแต่งตัว ภาพที่สี่สวมรองเท้านะลูกนะคะ สี่ภาพนี้นักเรียนจะต้องช่วยเหลือตนเองนะลูก ถ้าเราทำเองเราจะแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ แล้วเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจนะลูกนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะลูกนะคะ ให้นักเรียนได้ดูนะลูกเกี่ยวกับนะคะ พุทธสุภาษิต อัตตหิอัตโนนาโถ
สิทธิ์เรื่อง อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน น้องๆ คะ น้องๆ อยากจะเป็นเด็กเก่งและเด็กดีไหมเอ่ย ถ้าน้องๆ เลือกแล้วก็ น้องๆ อยากจะเป็นใครคะ ระหว่างน้องฝ้ายและก็น้องวาว
คุณแม่ค่ะหนูทานข้าวเสร็จแล้วค่ะช่วยล้างจานให้หนูหน่อยนะคะ คุณแม่ค่ะ ช่วยแปรงฟันให้หนูหน่อยค่ะ คุณแม่ค่ะหนูใส่รองเท้าไม่เป็นนะ ช่วยหนูหน่อยสิคะคุณแม่หนูหนูทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ
ว้า อย่างนี้ก็แย่สิคะ น้องฝ้ายอะทำอะไรไม่เป็นเอาซะเลย ต้องคอยรบกวนคุณแม่อยู่เรื่อยล่ะ เอาล่ะ เราลองมาดูน้องวาวดูบ้างนะคะ คุณแม่คะ หนูทานข้าวเสร็จแล้ว หนูจะเอาจานไปล้างนะคะ
เก่งมากจ้ะลูก
คุณแม่คะ หนูแปรงฟันเองเสร็จแล้วค่ะ
อืมเก่งจังเลยลูกแม่
คุณแม่คะ หนูแต่งตัวเองเสร็จแล้ว พร้อมจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ลูกของแม่เป็นเด็กทั้งเก่งและดีที่หนึ่งเลยจ้า
ระหว่างน้องฝ้ายจอมงอแงทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง และน้องวาวคนเก่งทำอะไรเป็นเองได้ทุกอย่าง น้องๆอยากจะเป็นคนไหนดีเอ่ย ถ้าอยากจะเป็นอย่างน้องวาวแล้วก็ น้องๆต้องเริ่มต้นฝึกทำอะไรด้วยตัวของน้องๆเองนะคะ จะได้ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง เด็กเก่งและดีก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ทำอะไรด้วยตนเองได้ ก็ดีอย่างนี้แหละนะคะ
นักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะลูกนะคะ เกี่ยวกับพุทธสุภาษิต อัตตหิอัตโนนาโถ ระหว่างน้องฝ้ายกับน้องวาวนะลูกนะคะ นักเรียนควรนำแบบอย่างของใครนะลูกมาปฏิบัตินะลูก แบบอย่างที่ดีนะลูกที่นักเรียนควรนำมาปฏิบัติก็คือน้องวาว น้องวาวนี้ช่วยเหลือตนเอง ทำอะไรเองโดยที่ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะลูกนะคะ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่าอัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะลูก เรามาขึ้นพุทธสุภาษิตข้อที่สองกันต่อเลยนะลูก พุทธสุภาษิตข้อที่สองก็คือ มาตามิตังสะเกคะเล นักเรียนอ่านตามคุณครูใหม่นะลูกนะคะ มาตามิตังสะเกคะเล แปลว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนตนนะลูกนะคะ มีความหมายก็คือ แม่เปรียบเสมือนเพื่อนที่อยู่ในบ้าน เป็นผู้ที่มีความห่วงใย รักลูก คอยดูแลยามเจ็บป่วย อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี ดังนั้นแม่จึงเปรียบเสมือนเพื่อนที่ประเสริฐนะลูกนะคะ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า มาตามิตังสะเกคะเล คุณครูมีภาพให้นักเรียนได้ดูนะลูก เรามาดูภาพประกอบกันเลยนะคะภาพที่นักเรียนเห็นสามภาพนี้นะลูกนะคะ แม่จะคอยห่วงใยลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะทำอะไรนะลูก แม่ก็จะคอยดูแลลูกนะลูก ไม่ให้ห่างไกลนะลูก ให้ความรัก ให้ความอบอุ่นกับลูก คอยอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะลูก ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า มาตามิตังสะเกคะเล คุณครูมีคลิปวิดีโอนะลูกนะคะ ให้นักเรียนได้ดูนะลูกเกี่ยวกับพุทธสุภาษิตนะลูกนะคะ เรามาดูวิดีโอกันเลยนะคะ
สุภาษิตเรื่อง มาตามิตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนตน มาตา มิตตัง สะเก คะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนตน ว้าว ขนมเยอะจัง น่ากินทั้งนั้นเลย ว้า ตังไม่มีจะทำยังไงดีล่ะ อยากกินขนมแต่ไม่มีตัง จะทำยังไงดี เอ๊ะ ฮะ คุณแม่ เย้ ได้กินขนมแล้ว ขอบคุณค่ะคุณแม่ เวลาที่น้องๆอยากกินขนมหรืออยากได้ของเล่น ใครนะ ที่ซื้อขนมให้เรากิน และใครเอ่ยที่ซื้อของเล่นให้เรา อืมก็คุณแม่ไง เวลาตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายล่ะ ใครนะ ที่ดูแลพวกเรา เจ็บจังเลย ฮ่าก็คุณแม่ไง ใครล่ะที่พาน้องๆไปวัดทำบุญอะและเวลาตักบาตรล่ะ อืมก็คุณแม่อีกนั่นแหละ ในโลกนี้ไม่มีใครที่รักลูกเท่ากับคุณพ่อและคุณแม่ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดพวกเรามา และยังเป็นเพื่อนแท้คอยช่วยเหลือพวกเราทุกๆเรื่อง หวังให้พวกเราเป็นเด็กเก่งและก็ดีดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า มาตามิตตังสะเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนตน เมื่อคุณพ่อคุณแม่รักน้องๆขนาดนี้แล้ว น้องๆก็อย่าลืมให้รางวัลคุณพ่อคุณแม่ด้วยการเป็นเด็กดีและเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะลูกนะคะ เกี่ยวกับพุทธสุภาษิตมาตามิตังสเกคะเลนะลูกนะคะ แม่คอยดูแลห่วงใยลูกเสมอนะลูกนะคะ ไม่ว่าลูกจะป่วยนะลูกนะคะ ไม่ว่าลูกจะมีปัญหาอะไรนะลูก แม่จะคอยดูแลนะลูก คอยเคียงข้างกับลูกเสมอมานะลูกนะคะ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่ามาตามิตังสเกคะเล ก็ได้เรียนเกี่ยวกับพุทธสุภาษิตสองบทไปแล้วนะลูกนะคะ อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนกับมาตามิตังสเกคะเล มารดาเป็นมิตรในเรือนตนนะลูกนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะลูกนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ดนะลูก วันนี้เราจะทำข้อที่สี่กันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะลูกนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการปฏิบัติตนตามหลักธรรมโอวาทสามลงในแผนภาพความคิดแล้วตอบคำถามนะลูกนะคะ เรามาดูนะลูก หลักธรรมโอวาทสามข้อที่หนึ่ง ละเว้นการทำความชั่วนะลูก เราเรียกว่าเบญจศีลนะลูกนะคะ หรือศีลห้านะลูกนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะลูกนะคะ การละเว้นการทำความชั่วนะลูก ก็คือ ไม่รังแกสัตว์ หรือนักเรียนอาจจะเขียนว่าไม่ลักทรัพย์ก็ได้นะลูกนะคะ หรือไม่พูดโกหกก็ได้นะลูก นี่คือตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนได้ดูนะลูกนะคะ เกี่ยวกับการละเว้นการทำความชั่ว มาดูข้อที่สอง ทำความดี ทำความดีก็คือเบญจธรรมนะลูกนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูก็คือ มีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนะลูก นี่คือการทำความดีนะลูก ข้อที่สาม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์โดย เราจะต้องมีสติตลอดเวลานะลูก ไม่โกรธง่ายนะลูกนะคะ นี่คือหลักธรรมโอวาทสามนะลูก ที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะลูก เรามาทำแบบหัดกันต่อเลยนะคะ มาดูข้อ สี่จุดหนึ่ง ถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสาม สังคมจะเป็นอย่างไรลูก มาดูดาวที่หนึ่ง คนในสังคมมีฐานะร่ำรวยใช่ไหมลูก ดาวที่สอง สังคมมีความสงบสุขนะลูก ลองคิดดูลูก ถ้าทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสาม สังคมเป็นยังไงลูกนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือดาวที่สองนะลูก สังคมมีความสงบสุข สี่จุดสอง การทำความดีตามหลักธรรมโอวาทสาม ส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร การทำความดีตามหลักโอวาทสาม ส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร ดาวที่หนึ่งทำให้มีความสุขใช่ไหมคะ ดาวที่สองทำให้ร่างกายแข็งแรง ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ดาวที่หนึ่งลูกทำให้มีความสุขนะลูกนะคะ มาดูข้างล่างกันต่อนะลูก ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องโอวาทสามได้ถูกต้อง มาดูกลุ่มที่หนึ่งนะลูก โอวาทสามคือ คำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา การปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามจะทำให้มีจิตใจสงบสุข สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ กลุ่มที่สองโอวาทสามคือคำสอนของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามจะทำให้ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก กลุ่มไหนคะ กลุ่มที่ถูกต้องก็คือกลุ่มที่หนึ่งนะลูก โอวาทสามก็คือคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา การปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามจะทำให้มีจิตใจสงบสุข สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่สาม พุทธสุภาษิตข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนสำรวจการกระทำของตนเองนะลูก ที่นักเรียนสามารถทำเองได้ โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในตารางนี้นะลูก ตามความเป็นจริง มาดูนะลูก การกระทำของตนเอง ถ้าทำได้นะลูก จะได้สองคะแนน ถ้าต้องการให้ผู้อื่นช่วยบ้าง จะได้หนึ่งคะแนน ไม่สามารถทำเองได้จะได้ศูนย์คะแนนนะลูกนะคะ นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งนะลูกว่านักเรียนทำเองได้ไหมลูก อาบน้ำสระผม นักเรียนอาบน้ำสระผมเองได้ไหมลูก บางคนบอกหนูทำได้ ถ้าหนูทำได้หนูติ๊กช่องที่หนึ่งไปเลยนะลูก ถ้าหนูบอกต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะลูกอาบให้สระผมให้ นักเรียนก็ติ๊กช่องที่สองไปเลยนะลูกนะคะ มาดูข้อที่สองทำการบ้าน นักเรียนทำเองไหมลูก บางคนบอกหนูทำได้นะคะ ทำเองค่ะคุณครู หนูก็ติ๊กนะคะ ช่องที่หนึ่งไปนะลูก บางคนบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยสอนหนูนะลูก หนูก็ติ๊กนะคะ ช่องที่สองไปนะลูกนะคะ ตามความเป็นจริงนะลูกนะคะ มาดูข้อที่สาม แต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนแต่งตัวไปโรงเรียนเองไหมลูก บางคนบอกหนูแต่งตัวเองค่ะ หนูก็ติ๊กช่องที่หนึ่งไปนะลูกนะคะ มาดูข้อที่สี่ จัดกระเป๋านักเรียนทำเองไหมลูกนะคะ บางคนบอกหนูทำเองค่ะ หนูก็ติ๊กนะคะ ช่องที่หนึ่งไปนะลูกนะคะ มาดูข้อที่ห้า ผูกเชือกรองเท้าผ้าใบเองนะคะทำเองไหมลูก บางคนทำเองก็ติ๊กช่องที่หนึ่งไปนะลูกนะคะ บางคนให้คุณแม่คุณพ่อช่วยผูก นักเรียนก็ติ๊กช่องที่สองไปนะลูกนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็มานับคะแนนนะลูก ถ้าใครติ๊กช่องแรกหมดนะลูก นักเรียนก็ได้สิบคะแนนนะลูกนะคะ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูทำให้นักเรียนได้ดูนะลูกนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้อง สองจุดหนึ่ง จากภาพแม่กำลังทำอะไร นักเรียนดูภาพนะลูก จากภาพแม่กำลังทำอะไร กลุ่มที่หนึ่ง ดูแลลูกอ่านหนังสือทำการบ้าน กลุ่มที่สอง ดูแลลูกที่เจ็บป่วยไม่สบาย นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ดูแลลูกอ่านหนังสือทำการบ้าน สองจุดสอง การกระทำของแม่ทำให้เกิดผลอย่างไร การกระทำของแม่ทำให้เกิดผลอย่างไร กลุ่มที่หนึ่ง ลูกมีสุขภาพแข็งแรง กลุ่มที่สอง ลูกมีความรู้มีสติปัญญา นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก กลุ่มที่สองถูกต้อง ลูกมีความรู้มีสติปัญญา สองจุดสาม การกระทำของแม่สอดคล้องกับพุทธสุภาษิตใดลูก การกระทำของแม่สอดคล้องกับพุทธสุภาษิตใด กลุ่มที่หนึ่ง อัตตาหิอัตโนนาโถ กลุ่มที่สอง มาตามิตังสกเกคะเร ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกลุ่มที่สองนะลูก มาตามิตังสกเกคะเร มาดูข้อ สองจุดสี่ ลูกควรปฏิบัติตนอย่างไร ลูกควรปฏิบัติตนอย่างไร กลุ่มที่หนึ่ง ตั้งใจทำการบ้าน กลุ่มที่สอง ถามคำตอบจากแม่ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกลุ่มที่หนึ่ง ตั้งใจทำการบ้าน สองจุดห้า การปฏิบัติของลูกตามข้อ สองจุดสี่ จะมีผลอย่างไร การปฏิบัติของลูกตามข้อ สองจุดสี่ จะมีผลอย่างไร กลุ่มที่หนึ่ง ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อย กลุ่มที่สอง ทำการบ้านได้ถูกทุกข้อ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกลุ่มที่หนึ่ง ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องพุทธสุภาษิตได้ถูกต้อง กลมที่หนึ่ง พุทธสุภาษิตเป็นข้อคิดสำหรับคนที่ทำความผิดใช่ไหมลูก กลมที่สอง พุทธสุภาษิตเป็นข้อคิดที่สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนคิดว่ากลมไหนถูกต้องลูก กลมที่ถูกต้องก็คือกลมที่สอง พุทธสุภาษิตเป็นข้อคิดที่สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ เลยนะลูก ให้นักเรียนหยิบใบงานนะลูกที่นักเรียนมารับที่โรงเรียนนะลูกนะคะ วิชาพระพุทธศาสนานะลูกนะคะ วันนี้เราจะทำโอวาทสามนะลูกนะคะ หยิบใบงานขึ้นมาแล้วใช่ไหมลูกนะคะ คุณครูจะขยายให้ใหญ่กว่านี้นะลูก ให้นักเรียนโยงเส้นหลักธรรมเบญจศีลหรือศีลห้านะลูกให้สัมพันธ์กับความหมายและตอบคำถามนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะลูกว่านักเรียนจะโยงไปหาศีลข้อไหนนะลูกนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มสุราคือศีลข้อที่เท่าไหร่ลูกนะคะ ไม่ดื่มสุราก็คือศีลข้อที่ห้านักเรียนโยงไปเลยนะลูก ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ข้อที่สองไม่ลักทรัพย์ ไม่ลักทรัพย์คือศีลข้อที่เท่าไหร่ลูกนะคะ ไม่ลักทรัพย์ก็คือศีลข้อที่สอง ข้อที่สาม ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์คือศีลข้อที่เท่าไหร่คะ ไม่ฆ่าสัตว์คือศีลข้อที่หนึ่ง ข้อที่สี่ ไม่ประพฤติผิดในกาม คือศีลข้อที่เท่าไหร่ลูก ก็คือศีลข้อที่สาม ข้อที่ห้า ไม่พูดโกหก ก็คือศีลข้อที่สี่นะลูกนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะลูก นักเรียนจะนำหลักเบญจศีลไปปฏิบัติได้อย่างไร นักเรียนจะนำหลักเบญจศีลไปปฏิบัติได้อย่างไร กรมที่หนึ่ง ทำความดี กรมที่สอง ละเว้นการทำความชั่ว ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกรมที่สอง ละเว้นการทำความชั่วนะลูก เราเรียกว่าเบญจศีลนะลูกนะคะ มาดูกันต่อนะลูก ถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตามหลักเบญจศีลหรือศีลห้า สังคมจะเป็นอย่างไร ถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตามหลักเบญจศีลหรือศีลห้า สังคมจะเป็นอย่างไร กรมที่หนึ่ง สังคมเกิดความสงบสุข กรมที่สอง สังคมเกิดความวุ่นวายขัดแย้ง นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกรมที่หนึ่ง สังคมเกิดความสงบสุข เรามาทำใบงานกันต่อนะคะ นักเรียนหยิบใบงานนี้ขึ้นมาเลยนะลูกนะคะ ใบงานเรื่องพุทธสุภาษิตนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะขยายให้เต็มกว่านี้นะลูก ให้นักเรียนสังเกตภาพและระบายสีลงในส้ม หน้าข้อความที่ถูกต้อง หนึ่ง จากภาพเด็กชายมังกรกำลังทำอะไร จากภาพเด็กชายมังกรกำลังทำอะไร หนึ่ง แต่งตัวด้วยตนเอง สอง ทำการบ้านด้วยตนเอง นักเรียนสังเกตภาพนะลูกว่าเด็กชายมังกรกำลังทำอะไร ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือแต่งตัวด้วยตนเอง ข้อที่สอง การกระทำของเด็กชายมังกรทำให้เกิดผลอย่างไร การกระทำของเด็กชายมังกรทำให้เกิดผลอย่างไร หนึ่ง ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ สอง แบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ แบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ข้อที่สาม การกระทำของเด็กชายมังกรสอดคล้องกับพุทธสุภาษิตใด การกระทำของเด็กชายมังกรสอดคล้องกับพุทธสุภาษิตใด หนึ่ง อัตตหิอัตโนนาโถ สอง มาตามิตังสเกคะเล ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ อัตตหิอัตโนนาโถ ข้อที่สี่ นักเรียนควรปฏิบัติตามหรือไม่ นักเรียนควรปฏิบัติตามหรือไม่ หนึ่ง ควรปฏิบัติตาม สอง ไม่ควรปฏิบัติตาม ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือควรปฏิบัติตาม ข้อที่ห้า การปฏิบัติของนักเรียนตามข้อสี่จะส่งผลอย่างไร หนึ่ง เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง สอง รู้สึกอับอายที่ไม่มีใครช่วย ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง นักเรียนก็ได้ทำแบบหัดเสร็จไปแล้วนะลูกนะคะ เกี่ยวกับพุทธสุภาษิตนะลูกเป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่ยากใช่ไหมลูก พุทธสุภาษิตนะลูกนะคะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปในวันนี้นะลูก คุณครูก็อยากให้หนูทบทวนบทเรียนอีกหนึ่งครั้งนะลูกนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจเนื้อหาได้ยิ่งขึ้นนะลูกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลูก วันนี้สวัสดีค่ะ